สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กันที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมจังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้เรามาตัดแต่งต้นมัลเบอรี่กันครับ ผมจะตัดสั้นเลยนะครับนี่ครับ ตัดสั้นประมาณนี้เลยให้เขาแตกใหม่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกบริเวณรอบๆโคนต้นนะครับ ตัดไว้หลายต้นอยู่ครับโซนนี้ อันนี้ก็ใช่ครับใส่ปุ๋ยคอกไปเมื่อสักครู่ นี่ครับใส่ไม่ได้เยอะครับใส่นิดเดียว ต้นนี้ด้วย เวลาเขาแตกใหม่นะครับ เขาก็จะมีลูกให้เราได้เก็บเลย บริเวณตรงนี้ก็น่าจะประมาณ 20 ต้นได้ครับ ที่ตัดแต่งไว้ นี่ครับ บางต้นก็ใหญ่แล้วนะครับสำหรับกิ่งก็ไม่ได้เอาไปทิ้งที่ไหนนะครับ ก็คือเอาไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็เก็บไว้เป็นฟืนสำหรับทำอาหารนะครับ กิ่งเล็กๆเราก็เอาไปทำเป็นเชื้อฟืนอีกทีหนึ่งสำหรับใส่ฟืนอันใหญ่นะครับ เพราะว่าบ้านสวนเราก็ใช้ฟืนมาได้ประมาณครึ่งปีแล้วครับ แก๊สก็ใช้นะครับ แต่ว่าใช้ยามฉุกเฉิน เราจะใช้ฟืนเป็นหลักนะครับสำหรับต้นนี้ก็ยังเล็กอยู่ครับยังไม่ได้แต่ง ครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ